จะเริ่มคลิปสักหน่อยปากแตกเลือดออกเฉยเลย ก็ไม่เฉยหรอกเพราะว่า มันก็มีเหตุผลแหละเราไม่ได้ทาลิป สวัสดีครับขอต้อนรับสู่จี่หลงครับอีกหนึ่งเมืองท่องเที่ยวของไต้หวันตอนเหนือแต่ก่อนเราจะไปเที่ยวที่ไหนกันต่อรอบๆเมืองจี่หลงเนี่ยครับเราขอแนะนำที่นี่ก่อนเลยครับ จี่หลงทาวเวอร์ จี่หลงทาวเวอร์เนี่ยนะครับเป็นสถานที่ท่องเที่ยวใหม่ที่เพิ่งถูกสร้างเสร็จในปี 2023 นี่เองนะโดยมันถูกสร้างขึ้นเพื่อเชื่อมพื้นดินข้างล่างที่เป็นเขตเมืองเขตชุมชน เข้ากับ ภูเขาและก็วัดที่อยู่ข้างหลังเราตรงนี้เดี๋ยวเราจะพาไปดูกันเมืองจี่หลงเนี่ยครับมันเติบโตขึ้นมาจากการที่มันทำหน้าที่เป็นท่าเรือขนาดใหญ่ทางตอนเหนือของไต้หวันเมืองจี่หลงเนี่ยมันเป็นท่าเรือที่มีขนาดใหญ่เป็นอันดับ2ของประเทศเป็นรองจากเกาสงที่อยู่ทางใต้ถ้าเราหันไปทางนู้นจะเห็นใช่ไหมเครนเต็มเลยนี่แหละคือท่าเรือแล้วก็ที่จริงแล้วถ้าเรามองไปดีๆตรงนู้นเราไม่รู้ว่าในกล้องเห็นไหมแต่ว่ามันจะมีเรือตรงนี้สีเทาๆไม่รู้ในกล้องเห็นไหมอ่ะมันคือเรือรบของไต้หวันนะก็จะทำให้เห็นได้ว่าพื้นที่ของเมืองตรงนี้มันเป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญของไต้หวันเพราะนอกจากจะเป็นทั้งท่าเรือขนส่งสินค้ามันยังเป็นท่าเรือใช้รบได้ด้วยแล้วก็ถ้าย้อนกลับไปก่อนหน้านี้นานมากๆในช่วงสงครามฝิ่นหรือสงครามจีนฝรั่งเศส พื้นที่ของเมืองจีหลงเนี่ยครับก็ถูกใช้เป็นพื้นที่ในการต่อรองในช่วงจบสงครามอ่ะมันเป็นจุดยุทธศาสตร์ที่สำคัญขนาดนั้นนั่นแหละคนที่จะมาเที่ยวจีหลงทาวเวอร์ก็สามารถขึ้นลิฟต์จากด้านล่างขึ้นมาชั้นดาดฟ้าตอนนี้เราอยู่บนดาดฟ้าของหอคอยที่เป็นเหมือนระเบียงพาดจากลิฟต์ ขึ้นไปที่ตรงนู้นแท่นบูชาสู่ปูเอาจริงๆเราออกเสียงไม่ถูกเลยคือเราอ่านพินอินจีนไม่รู้เรื่องอะสู่ปูสู่ปู สักอย่าง และที่ที่อยู่ข้างหลังเราตรงนี้ครับคือแท่นบูชาสู่ปูซึ่งเหตุผลที่เราบอกว่าเป็นแท่นบูชาเพราะว่าที่ตรงนี้มันไม่ใช่วัดเพราะว่าวัดมัน วัดมันอยู่ข้างหลังนี่แต่ว่าเราจะกลับมาที่ประเด็นแท่นบูชานี้กันตัวแท่นบูชาตรงนี้ครับเพิ่งถูกสร้างขึ้นในปี 1926 ใช้คำว่าเพิ่งก็ไม่ถูกเพราะนี่ก็100 ปีแล้วเดิมทีก่อนหน้านั้นแท่นบูชาเนี่ยมันสร้างจากไม้เพื่อใช้ประกอบพิธีจีหลง Ghost Festival เราไม่แน่ใจรายละเอียดของตัวเทศกาลที่ว่านั้นนะแต่ว่าเดิมทีเมื่อมีเทศกาลในช่วงฤดูร้อนเขาก็จะเอาไม้มาสร้างเป็นแท่นบูชาใหญ่ๆพอจัดพิธีเสร็จเขาก็ถอดแต่ก็มีคนเริ่มคิดว่า มันเปลืองว่ะ ก็เลยมีคนตัดสินใจร่วมตั้งกันสร้างเป็นแท่นบูชาถาวรแบบที่เราเห็นกันอยู่ตรงนี้โดยรวมเราว่าดูสวยดีแต่คิดว่าเพราะว่าช่วงที่มาเรามันเป็นไม่ใช่ช่วงเทศกาลอะ ตรงนี้เขาก็เลยล้อมปิดไว้มันน่าจะตรงนี้มันน่าจะเปิดแค่ช่วงเทศกาลมั้งช่วงงานของเขาอะและถัดไปจากตรงนู้นมันจะมีทางเดินไปที่วัดเจ้าแม่กวนอิมเดี๋ยวเราพาไปโฉบนิดนึงก่อนที่เราจะไปที่อื่นต่อ โอ้ถ้ารู้ว่าต้องขึ้นเนินขึ้นบันไดเพื่อมาโชว์ภาพ รู้งี้ไม่มาดีกว่า <laughs> โอ้โฉบนิดเดียวแต่ว่าต้องขึ้นบันไดไม่นิดละ โห บันไดอีกแล้วเหรอ บันไดก็บันได และข้างหลังเราที่อยู่ตรงนี้นะครับคือเจ้าแม่กวนอิมแห่งจีหลงถูกสร้างขึ้นในปี 1933 ในสมัยที่ญี่ปุ่นกำลังปกครองเกาะไต้หวันอยู่เจ้าแม่กวนอิมที่เห็นอยู่ตรงนี้มีความสูง 25 เมตรหรือพอๆกับซาซาบิหรือไซกันดั้มซึ่งจัดว่าเป็นเจ้าแม่กวนอิมที่ใหญ่ที่สุดในไต้หวันและก็ใหญ่ที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้แต่ตอนนี้เรามีคำถามก็คือไต้หวันเป็นส่วนหนึ่งของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อะเรานึกว่าเป็นเอเชียตะวันออกซะอีก เอาเถอะ <laughs> เดี๋ยวเราไปที่อื่นกันต่อ ก่อนไปกันต่อเรามาแวะกินข้าวกันสักหน่อยตอนนี้เราอยู่ที่ร้านอาหารข้างทางนี่มันเป็นเหมือนแบบร้านอาหารเช้าอ่ะขายพวกแซนด์วิชเบอร์เกอร์แพนเค้กแต่ว่ามันจะเป็นมีความเป็นสไตล์ไต้หวันไต้หวันหน่อยๆดูอย่างอันนี้มันเป็นแพนเค้กใส่ไข่ใส่ชีสแล้วก็อันนี้อะไรวะซอสสีดำๆ ตอนแรกนึกว่าไซรัปไม่ใช่ไซรัปนี่หว่า แบบ เหมือนอะไรวะรสชาติคุ้นเคยแต่นึกไม่ออกมันเค็มๆหวานๆ จะอร่อยไหมเนี่ยน่าจะอร่อยนะน่าจะแบบง่ายๆเข้าใจง่ายๆดี แปลกๆอะ มัน อร่อยแต่อร่อยแบบแปลกๆรสชาติมันแปลกๆเพราะว่ามันเป็น combo ที่แปลกอ่ะ มันเป็นแป้งแพนเค้กใส่ไข่อันนี้ปกติใส่ชีสเริ่มไม่ปกติแล้วแต่ว่าแปลกสุดคือตรงตัวซอสเนี่ยที่มันหวานๆเค็มๆมันเหมือนซอสอะไรสักอย่างแบบอาหารจีนเนี่ย เจ๋งดีส่วนอันที่อยู่ตรงนี้เป็น แซนด์วิชเนื้อก็ทั่วๆไปแหละเป็นเนื้อบด และหลังจากที่เรานั่งรถบัสออกมาจากกลางเมืองจีหลงสักนิดนึงเราก็จะมาอยู่ที่นี่ครับท่าเรือหลักสีเจิ้งบิน รู้สึกไม่ว้าวเลย <laughs> ที่เนี่ยตอนเราเห็นในเน็ตอ่ะมันดูสวยมากเลยนะแต่ว่าพอดูของจริงมันก็ไม่ใหญ่อ่ะตึกที่มันเป็นสีๆอ่ะคือที่นี่มันมีจุดเด่นเรื่องตึกอาคารแถวที่มันเป็นสีใช่ไหมสีมันเริ่มจากตรงนี้ แล้วก็ไปสุดที่ ตรงนี้แล้วก็ ตะดาจบแล้ว หมดแล้วมีแค่นี้แหละ ไม่ว้าวอ่ะ มันก็สวย ไม่แย่แต่ก็แค่ไม่ว้าว ลอง ไม่ว้าว เฉยๆมากเลย ไม่แย่ย้ำอีกทีว่าไม่แย่แต่ว่าแค่ไม่ว้าว ในด้านของท่าเรือสีเจิ้งบินเนี่ยนะครับมันถูกสร้างขึ้นครั้งแรกในช่วงปี 1934 ในสมัยที่ญี่ปุ่นปกครองจีหลงอยู่อีกแล้ว มันเป็นท่าเรือประมงที่ใหญ่ที่สุดในตอนนั้นของไต้หวันเลยนะแต่ว่าเมื่อเวลาผ่านไปสภาพการหลายๆอย่างมันก็เปลี่ยนแปลงที่นี่เริ่มซบเซาก็เลยเป็นอย่างที่เห็นครับบรรยากาศที่นี่มันจะเป็นท่าเรือสงบสงบแต่ถึงเราจะบอกว่าไม่สวยเท่าไหร่แต่ว่าดูสีฟ้าน้ำเนี่ยมันฟ้าเขียวๆสวยมากเลยนะรู้สึกน้ำที่เห็นอยู่เนี่ยมันจะสวยกว่า <laughs> ตัวอาคารอีก และถ้าเราซูมออกมาฝั่งตรงข้ามของตึกสีมันก็จะมีจุดชมวิว แล้วก็เราสามารถเดินลงไปข้างล่างได้ด้วยนะเดี๋ยวเราจะไปเดินอ้อมวนๆนิดนึงเพราะว่าตรงนั้นมันมีคาเฟ่อยู่เดี๋ยวเราก็จะไปหาอะไรกินนิดนึงพอเป็นพิธีเราก็ลงไปข้างล่างด้วยกันลงบันไดที่อยู่ระหว่างจุดชมวิวตรงนี้ไปเลย ตอนเช้าที่เราตื่นมาอากาศโคตรหนาวแต่ตอนนี้แบบโคตรร้อนต้องถอดเสื้อละใส่กลายเป็นว่าใส่มันหนาเกินไปตอนแรกก็รู้สึกใส่บางเกินไปเรือที่เห็นแถวๆนี้เป็นเรือประมงขนาดเล็กๆนะแต่ว่าเดี๋ยวนี้เขาประมงแบบไซส์บิ๊กบึ้มกันหมดแล้วอ่ะที่นี่มันด้วยความที่ท่าเรือมันเล็กอ่ะมันเลยใช้จอดเรือประมงไซส์ใหญ่ๆไม่ได้ ถ้าอากาศเป็นแบบนี้แต่แรกก็ดีจะได้ไม่ต้องใส่เสื้อกันหนาว ตอนนี้เราเดินมาอยู่ฝั่งของอาคารสีๆตรงนี้แล้ว เท่าที่ดูส่วนใหญ่ ตึกส่วนใหญ่น่าจะเป็นพวกคาเฟ่นะ แต่ว่ามันก็ไม่ใช่ทั้งหมดอะคือบางที่มันก็ปิด เราไม่แน่ใจว่าบางตึกบางอาคารอะมันเป็นคาเฟ่ที่ปิด เขาขายอะไรสักอย่าง แต่ว่าวันนี้ไม่ขาย หรือว่า เขาเป็นแค่ตึกธรรมดาที่เพ้นสีตามธีมเฉยๆอย่างดูตรงเนี้ย มันปิดใช่ไหมเราไม่แน่ใจว่ามันเป็นคาเฟ่เขาทำธุรกิจอะไรหรือเปล่า หรือว่า เขาเป็นแค่บ้านธรรมดาที่เพ้นสีตามคนอื่นเฉยๆอะ แต่ว่าเราต้องหาคาเฟ่สักอัน เดี๋ยวเรา สุ่มๆแวะเอาที่ตรงนี้เลยกัน และนี่คือเมนูที่เราเลือกกินในคาเฟ่ข้างๆท่าเรือ เรายังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าไอ้นี่มันคืออะไร เขาบอกว่าชาจะกินเปล่าๆก็ได้ หรือจะมาเทนี่ก็ได้ อันนี้เราเลือกแบบเย็นนะ มันสั่งแบบร้อนได้ เราไม่รู้ทำไมถึงเลือกแบบเย็น เพราะเมื่อกี้อากาศมันเริ่มร้อนมั้ง อันนี้เป็นถั่ว ถั่วลิสง แต่แบบนุ่มอ่ะ อร่อยแบบแปลกๆ อันนี้เหมือนวุ้นอะไรสักอย่าง เขาเรียกวุ้นอะไรวะ คุ้นมากเลย จำชื่อไม่ได้ไอ้เยลลี่ดำๆอ่ะ เฉาก๊วย มันเป็นเฉาก๊วยแต่เป็นเฉาก๊วยสีเขียว ส่วนไอ้ลูกตรงนี้เป็นเหมือน โมจิหรือบัวลอย แล้วก็มีผงถั่วแต้มมาให้ ชามมันใหญ่อยู่พอสมควร ถ้าเกิดว่ากินคนเดียวน่าจะ เอาเรื่องกว่าจะหมด ถ้ามันหวานก็น่าจะกินไม่หมดแหละ ดีไม่หวาน แล้วหลังจากที่เรากินไอ้นี่เสร็จแล้ว เราจะ ข้ามไปทางนู้น ตรงนั้นอ่ะที่เห็นอ่ะมันจะเป็นสะพานข้ามไปเกาะเหอผิง ซึ่งเป็นเกาะที่อยู่ข้างนอกอ่าวของจี่หลง คือถึงเห็นใกล้ๆอย่างเงี้ย แต่ว่าตรงนี้มันเป็นเกาะนะ ขึ้นรถข้ามสะพานปุ๊บขึ้นเกาะแล้วก็ไปจีโอพาร์คที่เราจะไปเป็นที่ถัดไป แต่ระหว่างนี้เราก็ กินเล่นไปก่อน ชิบหายละ เมฆครึ้มมาเลย ในกล้องนี่มันดูไม่ครึ้มเท่าไหร่ แต่ในชีวิตจริงมันดูครึ้มมากเลย ฝนมันจะตกปะวะ และหลังจากที่เรานั่งพักตรงท่าเรือสีๆกินขนมเสร็จแล้ว เราก็เดินข้ามสะพานมาที่เกาะตรงนี้ครับเกาะเหอผิง และที่ที่เราอยู่ตรงนี้คือเหอผิง Geopark เรายังไม่รู้ว่าจะนิยามสถานที่ที่นี่ว่ายังไง แต่ถ้าเกิดว่าเอาตามชื่อมันแปลตรงตัว Geopark มันคือสวนทางธรณีวิทยาเฮ้ย ใช่ไหม มันยืนตอนมันพ่นน้ำพอดี อ๋อเจ็บปากไปยิ้มแล้วปากแตก กลับเข้าเรื่องก่อนคือ Geopark อ่ะมันก็คือสวนทางธรณีวิทยามันเป็นที่ที่มีเรียกว่าไงดีประติมากรรมทางธรณีวิทยาสวยๆอยู่ที่เนี่ยแล้วก็จริงๆแล้วที่เนี่ยมัน สามารถเข้ามากางเต็นท์ได้ด้วยนะแต่ว่า <laughs> เราคงไม่มาแล้วเราคิดว่านักท่องเที่ยวส่วนใหญ่ก็น่าจะไม่มาทำอย่างนั้นที่นี่เหมือนกัน อาคารที่หน้าตาเหมือนป้อมปราการที่อยู่ตรงเนี้ยมันคือ Visitor Center เป็นศูนย์กลางอาคารหลักของ Geo Park ที่นี่ แล้วก็ที่ที่คนดูกันที่ที่เขา ทำให้ที่นี่เป็น Geo Park ก็คือ พื้นที่ตรงนั้นอ่ะมันจะเป็น หินแล้วก็หินแล้วก็หิน แต่รูปแบบการเกิดมันจะ อธิบายยังไงดีวะเดี๋ยวเราค่อยไปเดินใกล้ๆเดี๋ยวเราจะพูดให้ฟัง เดินเข้ามาถึงตรงนี้บรรยากาศโดยรวมก็ แปลกๆไม่เกี่ยวกับว่าดีหรือไม่ดีมันแค่แปลกสำหรับเรา มันหมายถึงเรื่องโครงสร้างสถาปัตยกรรมอะไรแบบนี้เราไม่รู้ว่าอะไรใช้ทำอะไรบ้าง น่าจะเป็นแนวกันคลื่นมั้ง ปะวะ แต่ว่านั่นแหละมันแปลกดีสำหรับเรา อาคารนี้ก็โอเค ก็โอเค ส่วนตรงนี้เนี่ยแหละคือส่วนที่เราบอกว่ามันเป็นเหมือนสถาปัตยกรรมทางธรณีวิทยาที่ทำให้ที่นี่ถูกขึ้นเป็น Geopark มันคือหินที่อยู่ตรงนี้เราจะเห็นได้ว่าสภาพมันเหมือนกับว่ามันมีหินด้านล่างที่โตขึ้นมาเป็นเสา แล้วมีหินที่หน้าตาแตกต่างกัน โปะอยู่ด้านบน ซึ่งเหตุผลที่เป็นแบบนั้นเป็นเพราะว่าหินด้านล่างอ่ะมันเกิดจากหินอะไรสักอย่างสักประเภทอ่ะที่กัดกร่อนกัดเซาะได้ง่ายกว่า ส่วนหินข้างบนมันแข็งกว่า มันเลยไม่ถูกกัดเซาะ พอเวลาผ่านไปหลายแสนปี หลายล้านปี หินที่อยู่ข้างล่าง ซึ่งนุ่มแต่ไม่มีอะไรคุมด้านบน มันเริ่มถูกกัดกร่อนไปเรื่อยๆเรื่อยๆมันเลยกลายเป็นเหมือนเสาที่มีหมวกแปะอยู่ข้างบน อธิบายเข้าใจไหมเนี่ย กลัวจะอธิบายไม่เข้าใจจัง แต่ว่าอันนี้มีสิ่งที่เราห่วงก็คือข้างบนนั้นนะมันเป็น ข้างบนนั้นน่ะมันเป็นบันได แน่นอนว่าเราต้องขึ้นไป เอาแล้วต้องขึ้นบันได อันนี้ระวังหินตก ขึ้นไป ไม่ดีเลย <laughs> หมายถึงบรรยากาศมันก็สวยดีแต่ว่า มันบันไดมันไม่ดี ตอนนี้เรากำลังเดินแวะ รอบขอบนอกของภูเขาลูกนี้อยู่ แล้วน่าจะอ้อมภูเขาทั้งลูกแล้วไปโผล่จุดเริ่มต้นเหมือนเดิมนะ มองข้างบนแล้วสวยเนาะ สวยกว่าตอนอยู่ข้างล่างจำได้ว่าในไทยมันก็มีที่แบบนี้ด้วยนะ แต่เราแค่จำไม่ได้ว่ามันเป็นที่ไหนของไทย นี่ ก็โอเค ดูดีมองโว้มองตรงนี้แล้วดูดีมากเลย ว้าว วิวสวยใหญ่โตอลังการ โอ้โห ดูดีกว่าข้างนอกเยอะเลย เราน่าจะมาอธิบายตรงนี้ <laughs> นี่ขึ้นมาข้างบนแล้วเห็นชัดหน่อย คือเหตุผลที่ทำให้ที่นี่กลายเป็น Geopark เพราะว่ามันมีหินแบบนี้ที่เป็นเหมือนสถาปัตยกรรมทางธรณีวิทยา เราจะเห็นได้ว่า หินแบบนี้มันมีความพิเศษตรงที่มันเกิดขึ้นจากการที่ด้านล่างอ่ะมันมีหินที่มีความเนื้อนุ่มกว่า ถูกกัดเซาะง่ายกว่า ส่วนด้านบนอ่ะไอหินสีเข้มดำๆเนี้ยมันแข็งกว่าถูกกัดเซาะได้ยากกว่าทำให้เมื่อเวลาผ่านไปหลายแสนหลายล้านปีเนี่ย ลมกับน้ำที่มากัดเซาะมันทำลายหินด้านล่างไปเยอะกว่าแต่ว่าหินที่นุ่มแต่ว่าอยู่ใต้หินส่วนที่แข็งอ่ะมันถูกปกป้องไว้มันเลยไม่ถูกกัดเซาะสุดท้ายมันก็เลยกลายเป็นหน้าตาเป็นเหมือนเสาเสาเสาแบบเนี้ยแบบเนี้ยแบบเนี้ยถ้าเราให้เวลามันเพิ่มอีกสักหลายแสนหลายล้านปี น้ำมันก็จะกัดเซาะหินด้านล่างออกไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแต่ว่าหินแบบนิ่มที่อยู่ใต้หินแบบแข็งมันจะยังถูกปกป้องไว้อยู่ทำให้มันจะเป็นเหมือนเสาที่แคบลงแคบลงแล้วก็สูงขึ้นสูงขึ้นเรื่อยๆแต่จริงๆแล้วเสามันไม่ได้สูงขึ้นแล้วก็หินมันไม่ได้ถูกยกขึ้นไปบนเสาแต่มันเป็นพื้นต่างหากที่ถูก โกยออก นั่นแหละหวังว่าวิธีอธิบายแบบนี้จะเข้าใจนะ ขึ้นมาบนนี้แล้วรู้สึกคุ้มค่าเลยอะวิวสวยๆ อยู่ข้างล่างแบบเฉยๆมากเลยตรงนี้ดีแนะนำให้มาแนะนำให้มาเดินด้วยนะ ตรงนี้มีศาลาเหงาๆสูงๆอยู่ด้วยเดี๋ยวเราไปจุ่มสักหน่อยพอเป็นพิธี เฮ้ เย่ถึงแล้ว นี่ไงได้เห็นหินไอ้นี่แบบใกล้ๆเราไม่รู้ว่ามันเป็นหินอะไร ไม่รู้อะเราไม่มีความรู้เรื่องหิน เย่เรียบร้อย เสร็จแล้วน่าจะเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปที่อื่นต่อยังไม่รู้จะไปที่ไหนแต่เดี๋ยวเราไปที่อื่นต่อเวลาวันนี้ยังเหลือ ที่นี่เดินนานกว่าที่คิดนะหมายถึงเราถ่ายนานกว่าที่คิดเราถ่ายเยอะกว่าที่คิดไม่รู้จะถ่ายอะไรกันนะ ตรงนั้นมีรูอะไรไม่รู้อยู่ด้วย ในนั้นน่ะ มันเป็นรูตรงนี้ไม่ใช่รูแบบพวกนี้นะพวกนี้น่าจะรูธรรมชาติแต่ว่าไอ้รูตรง นี้ มีใครมาก่อสร้างอะไรไว้ไม่รู้ ข้างหน้านี่เป็นสะพานซิกแซกเราสามารถเดินไปได้แต่ไม่ใช่ตอนนี้ไม่ใช่ฤดูนี้เพราะว่า ตอนนี้เขา ปิดไว้อยู่อุ้ย นู่นฝั่งตรงข้ามเจอสัตว์สปีชีส์ใหม่เห็นปะวะในกล้องเห็นปะวะ มัน หมาทะเลมันพรางตัวอยู่อะมันมองไม่ค่อยเห็นในกล้องแต่นั่นน่ะตรงนั้นมันมีหมาทะเลอยู่กล้องซูมได้แค่นี้ เฮ้ยนี่มันหมาสปีชีส์ใหม่ อยู่ริมชายหาดเลยมันไม่ขยับมันก็เลยมองไม่ค่อยเห็นอะ หวังว่าคนในกล้องจะเห็นนะ และกิจกรรมสุดท้ายที่เราจะทำในคลิปจีหลงก็คือปั่นจักรยานคนเดียวจักรยานรางใช่ไหมมันต้องเป็นจักรยานรางดิ เราจะปั่นไอ้เนี่ยคนเดียวเป็นไงกิจกรรมเงาๆ เที่ยวคนเดียวก็แบบนี้แหละ กิจกรรมทำ2คน เพราะว่ามี2ที่นั่ง2 paddle เขาเรียกว่าอะไรนะ เอ๊ะ จะว่าไป เดี๋ยวกันนะ เราไปแล้วแต่ว่าที่ที่เรานั่งอ่ะ มัน ไอ้ก้านเบรกมันไม่มีอ่ะ ปกติที่นั่งหนึ่งมันต้องมีก้านเบรกอันหนึ่งไม่ใช่เหรอแต่ว่าอันเนี้ย ที่จับเราแล้วก็อันเนี้ยไม่มีก้านเบรกไปอย่างเดียว <laughs> ต้องกำเบรกอันข้างๆไปแล้วรถไฟแว้นจักรยานรถไฟแว้นไม่ใช่ดิจักรยานรางแว้นเอาจริงนะ รู้สึกว่าเดินน่าจะง่ายกว่าคือถ้าเดินจากสถานีหนึ่งไปอีกสถานีหนึ่งอะ น่าจะง่ายกว่า แล้วทำไมเราต้องมาทำอะไรแบบนี้วะเนี่ยเดี๋ยวเรามาเล่าเท้าความกันนิดหน่อยครับคือก่อนหน้านี้หลังจากที่เราไปเที่ยวที่เหอผิงจีโอพาร์คเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็นั่งรถบัสไปที่จะไปดูหินงวงช้างอยู่แถวๆเนี้ยแหละแต่ว่าประเด็นคือ <sighs> หลังจากเราลงรถบัสแล้วเราจะต้องเดินเข้าไปที่หินงวงช้างอ่ะฝนมันเริ่มตกแล้วระยะทางมันก็กิโลกว่าๆเราก็เลยตัดสินใจว่า พอดีกว่าเดินย้อนดีกว่าเพราะเรากลัวเรื่องฝนตกหลักๆคือเรากลัวเรื่องฝนตกกลัวว่าระหว่างเดินไปแล้วมันจะตกหนักขึ้นกว่าเดิมหรือว่าไปถึงถ่ายเสร็จแล้วและขากลับมันก็ตกอะไรเงี้ยมันมีการเดินทางอีกยาวไกลซึ่งเราไม่รู้ว่าสภาพอากาศตอนนั้นมันจะเป็นแบบไหนเราก็เลย ตัดสินใจเปลี่ยนแผน ข้างหน้าเขาชะลอแล้วก็ชะลอตามเราก็เลยตัดสินใจเปลี่ยนแผนว่าเราจะมาปั่นจักรยานเนี่ยเพราะตอนแรกเราก็คิดไว้แต่แรกแล้วล่ะแต่เราคิดว่าเราจะไปดูไอ้หินงวงช้างก่อนแล้วค่อยมาปั่นจักรยานแต่สุดท้ายก็เลย มาปั่นจักรยานเลย คนเดียวอย่างที่เห็น ขาร้อนแล้วแม่ง เชื่อเลย ไม่น่ามาคนเดียวเลย ถ้ามากับเพื่อนน่าจะมีคนช่วย แบ่งเบาภาระนิดนึง วันนี้เดินเยอะพอสมควรเลยคือหลายครั้งอ่ะหลังจากที่ลงจาก สถานีรถบัสแล้วอ่ะ มันอาจจะมีต้องต่อรถบัสอีกสายหนึ่งแบบเล็กๆอ่ะเพื่อไปถึงที่หมายแต่ว่า เบรกเนี่ยต้องกำเบรกกันข้างๆเขาไปต่อละหลังจากเรานั่งรถบัสไปที่หมายใช่ไหมมันต้องมีแบบนั่งต่ออีกขยักหนึ่งอย่างเงี้ยซึ่งบางทีเราขี้เกียจรออีกขยักหนึ่งเราก็เลยใช้วิธีเดินวันนี้เราก็เลยเดินเยอะพอสมควร โห บรรยากาศอย่างดีอันนี้รถมันค่อยๆปล่อยไหลเองแล้วเราไม่ได้ขับ เราไม่ได้ถีบโอ้เดี๋ยวต้องระวังจะชนข้างหน้าละ แบบดูนู่น สวยงาม ใช่ไหม สวยใช่ปะ ดีเนาะ แบบเหนื่อยไหมเนี่ยนั่งมานี่ไม่ช่วยอะไรเลยอ่ะโอ้ยเบรกเบรกเบรก มัวแต่คุยคนเดียวมัวแต่ <laughs> เมาภาพหลอน เป็นไงบ้างครับวิวสวยไหมครับ นั่งมานี่ไม่ช่วยปั่นเลยมั้ยเหนื่อยใจกับตัวเองมากกว่าเนี่ยถ้าจะเหนื่อยกับอะไรสักอย่างเราจะเหนื่อยใจกับตัวเอง ตามข้างทางมันก็จะมีไอ้มัสคอตแบบเนี้ยหลายๆดีไซน์หลายๆตัวหลายๆแบบตั้งอยู่ข้างทางนะอ๋อให้สแกน QR code และ QR code อยู่ไหนวะเขาหมายถึงไอ้ QR code นี่ป่ะเนี่ย น่าจะใช่มันเป็นแบบว่า audio guide สำหรับคนอยากรู้ประวัติศาสตร์ เราก็ลืมเล่าเกี่ยวกับที่นี่เราไม่ได้อ่านมาเยอะหรอกแต่รู้แค่ว่ามันเป็นรางรถไฟเก่าที่เอามาถูกดัดแปลงให้กลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเป็นสถานที่ออกกำลังกายไว้ทรมานคนแล้วก็คนที่จะมาค่าตั๋วเที่ยวละ150 บาท มี2สถานีให้เลือกก็คือต้นทางปลายทางแต่ขึ้นอยู่กับคุณจะคิดว่าอันไหนคือต้นอันไหนคือปลายแต่นั่นไม่สำคัญค่าตั๋ว1คน1เที่ยว150 บาทแปลว่าอะไรครับแปลว่าถ้าเกิดว่าคุณมาแล้วจ่ายไป150คุณต้องหาวิธีกลับเองจะนั่งรถบัสกลับก็ได้หรือจะปั่นกลับก็ได้ถ้าปั่นกลับก็จ่ายอีก150เรา นั่งขากลับเพราะว่าสถานีต้นทางของเราอ่ะมันคือปลายทางของคนอื่น <sighs> มันต้องเหงาขนาดไหนว่าถึงจะมาทำอะไรแบบนี้ เอ้ยตรงนี้แปลว่าน่าจะปลายทางแล้วปะเขาหยุดกันแล้วอะไอ้ตรงนี้น่าจะใช่ไอ้เนี่ยน่าจะสถานี ถึงแล้ว โอเค เนี่ยพอเราลงมาแล้วใช่ไหมเขาก็จะพลิกหมุนรถ เพื่อไว้สำหรับเตรียมเดินทางไปอีกฝั่งหนึ่ง แต่ว่าสำหรับเรา การเดินทางของเราจบแค่นี้ครับตรงนั้นคือสถานีรถบัสที่เราจะนั่งแล้วเราก็จะ แยกย้ายจบคลิปเย่ สวัสดีครับ มิงกะลาบาอันนี้เป็นคนแปลกหน้าที่เราเจอกันในสถานีรถบัส
မင်္ဂလာပ ါ
หลังจากที่เราปั่นจักรยานบนรางเสร็จเราก็จะหาวิธีกลับเข้าเมืองจี่หลงใช่ไหมแล้วเราก็มาถามคนแปลกหน้าข้างทางเป็นคนจากเมียนมาย่างกุ้ง right ย่างกุ้ง
Yeah, ရန်ကုန်
มาถ่ายเล่นๆเฉยๆเพราะ รอบนี้ตอนเรามาเที่ยวเราไม่ได้คุยกับใครเลยเราก็เลยคุยกับคนแปลกหน้าเจอคนเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ด้วยกันก็ดีเหมือนกัน Yeah, bye.